ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาโปรโมทช่องกันอีกแล้ว โปรโมทช่องติดๆก็คือโปรโมทช่องอันยองซอนเองนะคะ ก็อย่าลืม กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็ช่อง เพื่อเรานะคะ อันยองซอนเองก็คือแบบ รับโปรโมทช่องนะคะ ใครอยากให้โปรโมทก็โอเคจัดมานะคะ ก็โอเคค่ะ ช่องมันก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าหลักของมันก็เขียนว่าอันยองซอนเองนะคะ แล้วคุณจะเจอเนี่ยนะคะ สมาชิก9คน6วิดีโอนะ ให้คุณกดเข้าไปเลยนะคะ ไปกันนะคะ แล้วก็กดไป <laughs> วิดีโอนะคะ ก็ดูแล้วแต่คุณเลยนะคะ ว่าคุณจะทำแบบไหน ก็อย่าลืมกดติดตามให้มันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิป ก็อย่าลืม กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ช่องเพื่อนเราด้วยนะคะ ก็สำหรับ โอ้ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กระทืบไลค์กูบอกกี่ครั้งแล้ว ก็ขอย้ำนะคะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง 80 ไลค์ แห่ล้อเล่นนะคะ ให้ถึง 2 ไลค์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สต็อป อะ